หินยังก่อน
ไม่ใช่หินมาดูวิวข้างบนว้าว
ว้าว โอ้
ไปจ้า ไปจ้า
เอาไปจ้า โอ้ย
โอ้ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่คุณนางนานอน
เรามาตามหาไอ้
สิบสามหมูป่า
สิบสามหมูป่านะทุกคน เดี๋ยว
เฮ้ยสวยอ่ะบ้านอ่ะ
นี่ ข้างใน อันจองสิอยู่
เสร็จกัน
ตอนนี้อยู่ที่สามสองแล้วทุกคน หรือว่าน้ำนางอน
เออ ตามหาทีมสิบสามหมูป่า นี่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 มาดูแผนแผนแผน
ดูแผนที่ก่อน
ดูแผนที่กัน เฮ้ยแต่สวยมากเลย
อืมพอชิมหมดดิชิมยงนี้ ยงนี้ โอ้เฮ้ย อันมีรถรางด้วย
อ๋อ นี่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 รถราง
สองที่เลยอ่ะอ๋อมันมีรถราง
อันนี้กระเช้าเปล่า อ๋อนี่รถราง
여기 도 있고 여기도 있고 โอ้โหขึ้นไปยันยันนี่เลยเหรอ นี่
อ๋อไปนี่นี่นี่
ไหว อ่อนน้ำใส่
อยากเล่นน้ำ
ไปใครจ๊ะ อืมข้างในมันก็เป็นหินยอกหินย้อยนะทุกคน โอ้โห สวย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  นี่ ว้าว ไปซื้อตั๋วก่อน คนเยอะอยู่นะ อันนี้มันเป็นรูปค้างคาวเห็นไหม นะ
อ๋อแบ็คแมนเหรอ
เป็นรูปแบทแมน
ต้องไปจ่าย
ตรงนี้ อ๋อมันมีสองที่ ที่เองมีสองที่เอง อ๋อตุ๊กเฉว อ๋อตุ๊กเฉว อันนี้รถรางอันสีเขียวใช่ไหมอันนี้รถรางอันสีเขียวใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถรางอันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยรถรางอันนี้อันนี้รถรางอันอันอันที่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 จิ้มอันนั่น ที่จิ้มอันที่ว่าอยู่ไกลๆทางนู้น
อืม
อันนี้รถรางสีส้ม
อ๋อมันแยก
มันต้องแยกจ่าย
มันแยกใจ อ๋อที่เอาปะ จะขึ้นอันไหนดี
ก็เนี่ยเลือกเลือกอยู่เนี่ย ตัดสินใจอยู่
อืมอันนี้คนเยอะไปอันนี้ดีกว่า
นี่ปิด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 สี่โมงนะคะ ปิดสี่โมงนะ
อืม
เปิดแปดเก้าโมง ว่าถ้าวันเสาร์
우선 영 상 취소할 게요.
ถ้าเสาร์อาทิตย์เปิดแปดโมงครึ่ง
다 시 취소하고 다시 결제하 시면 됩니
ถึงสี่โมงครึ่ง
อืม
แต่วันธรรมดาเปิดเก้าโมงถึงสี่โมง
다.
อืม ราคาตั๋วก็เท่าไหร่หมื่นสองว้าวซื้อตั๋วมาแล้ว คนละหมื่นป้าชูเชล
สามหมื่นหกคนละหมื่นสอง
ซูเชลเป็นยังไง
สามหมื่นหกอ่ะคนละหมื่นสอง
นี่ คนละหมื่นสอง
อืม
ไปจ้า
โหยใครจะไปอ่านถึงวะนั่นอ่ะว้าวนี่ฟ้าอยากไปตรงนี้
อยู่ไหนอะ
ห้าสิบเอ็ดกิโล
อยู่ไหนล่ะ
อันนี้จักรยานที่เราอยากปั่นอ่ะ
คนละที่กันหรือเปล่า
ว้าว
ชัวร์
เย็นมาก
เฮ้ยเดินขึ้นไปประมาณห้าร้อยเมตร
เย็น
โอ้โหบรรยากาศเย็นมาก
น้ำตก
โอ้โหน้ำโคตรใสเลยอะ
เอานี่ไปเลยเหรอ
เอานี่กันเลยซุ้มซุ้มไอ้ค้างคาวอืมโอ้โห
มันสวยมากเลยอ่ะ
อืมว้าวเข้ามาตรงนี้รู้สึกเย็นแล้วนะโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนตรงนี้ก็สวยเอาอีกแล้ว
โอ้สวยมากไป
<laughs> สวยทุกตรงว้าวบรรยากาศดีมากเฮ้ยเจอรถรางแล้ว
นี่
บ่ายบ่ายสามใช่ไหมตอนนี้กี่โมงยี่สิบ 이거 어 맞아 อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้บ่ายสอง
มาเที่ยวอันนี้แม่มาเที่ยวอันอันทำ ทำทำ
อยู่ข้างล่าง ดูวิดีโอ
นอนอยู่จริงๆไม่ตื่นนะ
ดูวิดีทัศน์ก่อนค่อย ค่อยค่อยเจอของจริง ขึ้นรถลงไปเรา รถรอบบ่ายสาม
อืม
อีกสิบกว่านาที นั่งรอก่อน ได้แล้วไปกันจ้า เอ้า ไม่ใช่ลงข้างล่างเหรอ ว่าเป็นลงข้างใต้
เลยนะข้างล่าง
ไม่ใช่เหรอ โอ้โห เส้นบะหมี่เลยอ่ะ
น้ำที่มาของคำว่าที่มาของคำว่าน้ำหยดลงหิน
หินยังกว่า
ไม่ใช่หินย้อย
ไม่ใช่เหรอ
มันก็เลยเป็นมันก็เลยกลายเป็นหินย้อยหินงอกหินย้อย
สูง ถ้าถ้าตอนไอ้ใบไม้เปลี่ยนสีน่ะสวยน่าจะสวยเนาะ 안녕하세요
신기해요. 목에 거시고 귀에 이어폰 꽂으시면 돼요.
นี่คืออะไร
บรรยาย
กำลังฟังบรรยาย
จะฟังรู้เรื่องไหม
เต็มเต็ม
เสียงไปนู่น ก็จะฟังรู้เรื่องไหม
ใช่ที่ของของ
มีแต่เพลง
เดินทาง อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ใกล้แล้วใกล้แล้วจะปากถ้ำเลยตอนนี้ มาถึงทางเข้าเลยทุกคน
มองไม่เห็นอะไรเลยมองเห็นไหม
เจอ
มืดตึ๊บ
ไม่เห็นแต่ทางเข้าทางออกนี่แหละเนาะ เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่าย
เออ
아, 이게 벌써
อันนี้ถอยหลังถอยหลังออก
금방이네. 칠 분 내려간대.
ออกมาสู่โลกภายนอกแล้ว อันนี้น้ำจากข้างในถ้ำนะ
ว้าวดูวิวข้างบนว้า
ว้าว
어, 멋있 다.
ว
โอ้
사진 안 찍는다며.
아니, 사진을 찍는 게 아니라 저걸 찍어야지.
แต้งไก่
ไอเอ็นเหรอวะ
어,
โอ้สวยมาก
ว้า ว โอ้วิววิวสวยมากเลย
멋있어요. 멋있어.
สวยมากว่ะ
어, 무섭다.
태국말 이뻐 어떻게 해요?
สวย
어?
สวย
สวย
เน่มาใจอ่ะ
아, สวย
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 เน่
맞습니다.
내 친구가 태국에 오래 있었어.
เป็นว่า
อ่าอ่าอ่า
My friend in
ว่า
เน่เน่เน่
Thai.
เน่
หน้าตาเหมือนหน้าตาเหมือนคนเกาหลีว่าซั่นนะ
แกบอกว่าแกมีเพื่อนมีเพื่อนคนไทย
방콕, 방콕.
เออ
บางกอก อ่าถึงแล้ว
มันสวยมากเลยนะ
อืมไอ้น้ำน้ำนี่มันไหลลงมาจากข้างในอะ
ใช่ที่มันไหลลงมาจากข้างในข้างในในถ้ำที่เราดูอ่ะ
ที่เราดูเมื่อกี้อ่ะโอ้เสียดายเนาะถ่ายรูปไม่ได้
เขาไม่ให้ถ่ายรูป
เขาไม่ให้ถ่ายถ้ำทุกถ้ำเกือบทุกที่นะ เกือบทุกที่หรอทุกที่เลยเนาะ
ทุกที่แหละ
เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะ
ใช่
ทัวร์ข้างในประมาณกี่นาทีสักหนึ่งชั่วโมงไหม
ประมาณรวมรวมขึ้นไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
หนึ่งชั่วโมงแหละ
ข้างในแบบอากาศเย็นมาก
โอ้ยอยากจะร้องไห้เข้าไปข้างในอ่ะ
อืม
ทำไมรู้ไหม
ทำไม
เขาบรรยายให้ฟังไม่รู้เรื่องสักคำ
อ่ะรู้เรื่องแท้เลย
อันเกาหลีเขาละวอวอวอว่าเขาวออย่างนั้น
ว้าว
ฟังไม่รู้เรื่องจักคำ
อยู่ดีๆก็หัวเราะขึ้นมาเนาะเออกูหัวเราะน้ำเพื่อน
เออ เออหัวเพื่อนหัวกับหัวน้ำเพื่อนยังไงวะ
อืมแบบสวยงามมากนะข้างในแบบกี่
มันเหมือนเซตขึ้นมาน่ะแต่ว่ามันจริงมันสวยมาก
นานแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวไปดูรูปข้างนอกเขาถ่ายแปะไว้ข้างนอกน่าจะมีอยู่นะ
เออ
ตรงทางเข้าอ่ะ
เออ
อืมดูแค่ตรงนั้นแหละพอเนาะ
นี่นี่นี่ดูตรงนี้สิเนี่ยเนี่ยดูตรงนี้สิ
อืมไปยืนข้างหน้ากัน
สวยมากเขาบอกว่าห้ามกิน
ห้ามกิน
ห้ามกินเย็น
ฮะ
อ่าซัมช็อกที่ว่าเราไปอ่ะ
อ่าตรงที่
ที่ว่าอันสวนกุหลาบอ่ะ
Rose Festival
อืม
อ่ะแล้วก็ตรงไอ้นี่ไง เนี่ย ฮะ อันนี้ <laughs> จุบ
เอีย
จุบจุบจุบ
โคตรเย็นเลยตัวเองคิดดูว่าตรงเนี้ยเย็นขนาดเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าแบบว่าอยู่ข้างในที่เราเห็นนะมันจะเย็นขนาดไหน
เจ้าชายกบ อืม
เนี่ยโคตรเย็นเลยนะเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะ
โอ้โห ออนเซ็นออนเซ็นเย็นไม่ใช่ออนเซ็นร้อ้น
โอ ตายบอกเลย
<laughs> ปูนปูนรถไฟมา
โปรบิวเซียม
เออน่าน่าจะเป็นที่จำลองเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
อันนี้เขาสร้างขึ้นมาเอง จำลอง
ไอ้ที่เราผ่านหรือเปล่าที่ว่ารถเยอะๆนั่นหรือเปล่าบอกแกแวะดิ
ไม่มีรูปให้ดูอ่ะไม่มีรูปให้ดูอ่ะ
ป้าไอ้ที่เราผ่านที่ว่ารถเยอะๆนั่นหรือเปล่า
เออเออใช่อันวัดเหรอนะ
เออที่ว่าเราผ่านก่อนขึ้นมาน่ะ
ใช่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  นี่ไงบ่อน้ำร้อน
ใช่
คนไม่มีรูปให้ดูอ่ะ
มันไม่มีเขาไม่ทำหรอก
อืม อ่าโอเคงั้น คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะทุกคนนะ เจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย